วันนี้แอมไม่ได้มาเล่าข่าวนะคะแต่จะมาขอความช่วยเหลือค่ะ สำหรับ คนนะคะที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการโดนทำร้ายร่างกายหรือจิตใจนะคะในประเทศสวีเดนนะคะ แอมจะมาขอความช่วยเหลือจริงๆค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Swedish for Thai นะคะวันนี้แอมไม่ได้มาเล่าข่าวนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะที่กำลังนั่งดูไลฟ์อยู่นะคะอย่างที่แอมบอกไปค่ะว่าวันนี้นะคะแอมจะมาขอความช่วยเหลือค่ะ ขอความช่วยเหลือจริงๆนะคะยินดีต้อนรับค่ะสำหรับใครที่ได้ยินเสียงดีไม่ดีอย่างไรก็ส่งข่าวกันนะจ๊ะโอเคค่ะก่อนอื่นเลยนะคะอย่างที่เห็นอยู่ในหัวข้อนะคะว่า แอมต้องการอาสาสมัครนะคะขอความช่วยเหลือนะคะถ้าคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับการถูกทำร้ายร่างกายนะคะหรือว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าdomestic violence นะคะก็คือจากสามีหรือผู้ใกล้ชิดแฟนนะคะภรรยาสามีซัมบูนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะวันนี้แอมมาขออนุญาตขอความช่วยเหลือนะคะยินดีต้อนรับค่ะ105คนยังอยู่กับเรานะคะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเข้าเรื่องกันเลยนะคะก็ ที่จั่วหัวไว้นะคะหากคุณเคยถูกแฟนหรือว่าสามีคนสวีเดนทำร้ายร่างกายหรือจิตใจนะคะทั้งได้ทั้งสองอย่างนะคะเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าตอนนี้ค่ะทาง หน่วยงานนะคะองค์กรที่ทำให้กับผู้หญิงไทยนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมศักยภาพให้กับผู้หญิงไทยเนี่ยได้มีการทำโครงการเพื่อที่จะทำวิจัยนะคะ แล้วการวิจัยครั้งนี้จะเป็นอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวแอมจะมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ที่แอมมานั่งไลฟ์ตรงนี้แอมมาขอความช่วยเหลือขออาสาสมัครนะคะคนที่เคยถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าถูกทำร้ายจิตใจนะคะจากแฟนหรือว่าสามีภรรยาที่เป็นคนสวีเดนนะคะหรือว่าเหตุการณ์ที่คุณเคยถูกทำร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นที่ประเทศสวีเดนนะคะหรือว่าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยานะคะหรือว่าจะเป็นคนที่เป็น LGBTQ ก็ได้นะคะก็คือถูกมีการลงไม้ลงมือนะคะ แอมอยากขออาสาสมัครเพื่อมาพูดคุยให้ข้อมูลนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะเพื่อมาให้ข้อมูลนะคะเดี๋ยวแอมจะเล่าให้ฟังว่าโครงการงานวิจัยอันนี้มันเป็นอะไรอย่างไรแบบไหน นะคะก่อนอื่นเลยค่ะก็นี้ก็คือเป็นคร่าวๆที่แอมจะมาขอความช่วยเหลือเดี๋ยวแอมจะพาไปดูนะว่า รายละเอียดมันมีอย่างไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายของไลฟ์แอมจะอ่านตัวของ TOR นะคะก็เป็นตัวของ Research เบื้องลึกเบื้องหลังเลยว่าทำไมนะคะ ThaiWISE นะคะถึงจะมาทำโครงการตรงนี้นะคะ โอเคก่อนอื่นสำหรับใครยังไม่ทราบนะคะ ThaiWISE ก็คือ Thai Women in Sweden Empowerment Project นะคะเป็นโครงการเพื่อที่ต้องการส่งเสริมศักยภาพของผู้หญิงไทยในประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งตัวของ ThaiWISE เนี่ยก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ภายใต้เป็นหน่วยงานที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไรนะคะแล้วก็พยายามที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยในประเทศสวีเดนนะคะก็ThaiWISE นะคะก็ได้มีหลายโปรเจกต์มาก่อนหน้านี้นะคะสำหรับใครที่เห็นแอมแชร์ในเพจก็จะทราบว่า ThaiWISE คือกลุ่มคนหรือว่าหน่วยงานอะไรนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นของ ThaiWISE นะคะวันนี้แอมมาช่วย ประกาศประชาสัมพันธ์เพื่อขออาสาสมัครนะคะโอเคทีนี้เรารู้แล้วว่าใครเป็นคนทำโครงการทำงานวิจัยนะคะงานวิจัยตัวนี้ค่ะทาง ThaiWISE เนี่ยก็ได้ทำนำนักวิจัยคนไทยมานะคะเพื่อที่จะมาดูว่าเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวค่ะที่มีต่อผู้หญิงไทยในประเทศสวีเดนนะคะตัวของโปรเจกต์ที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Domestic Violence Against Thai Women in Sweden นะคะเดี๋ยวแอมขออนุญาตเอาชื่อมาออกก่อนปึ๊บ <laughs> นะคะก็เป็นงานวิจัยเรื่องความรุนแรงนะคะทีนี้คนก็ถามว่าจะวิจัยไปทำไมอยากรู้อะไรเดี๋ยวแอมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงอยากจะวิจัยแล้วก็อยากจะทราบนะคะ งานวิจัยก็จะทราบก็จะมีการตอบคำถามเก็บข้อมูลเนาะหนึ่งก็แน่นอนค่ะเพื่อที่จะตระหนักบางทีมันก็อาจจะให้คำศัพท์แบบตระหนักก็คือเราอยากรู้ว่าผู้หญิงไทยหรือผู้ชายไทยที่มาอยู่ที่ประเทศสวีเดนเนี่ย มันมีการเหตุเกิดความรุนแรงถี่บ่อยขนาดไหนหรือว่ามากน้อยขนาดไหนเราอยากรู้เพราะบางทีเราได้ยินเพื่อนบ้านบอกว่าโหยแม่งทะเลาะกับผัวอีกแล้วทะเลาะกับสามีอีกแล้วหรือว่าคนนู้นทะเลาะกันคนนู้นตบตีกันอะไรอย่างเงี้ยมีแต่เขาเล่ามาแต่เราไม่เคยรู้จริงๆว่าเฮ้ย มันมีเยอะมีน้อยขนาดไหนเพราะว่าไม่มีใครที่จะสนใจที่จะทำการเก็บข้อมูลวิจัยตรงนี้เฉพาะคนไทยที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในประเทศสวีเดนนะคะหนึ่งก็คือเพื่อตระหนักว่าเฮ้ยปัญหามันมีนะปัญหามันมีแล้วก็เพื่อที่จะเข้าใจมันว่า ปัญหามันเกิดคืออะไรเกิดเพราะอะไรนี่ค่ะทำไมเพื่อที่จะได้ไปทำการป้องกันค่ะถ้าเราดูแล้วว่าโอเคสงสัยจะทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับภาษาเราก็จะได้ไปแก้ไขถูกจุดว่าเราจะทำอย่างไรให้คนไทยได้รู้ภาษาหรือว่าเรียนภาษาได้เร็วขึ้นหรืออะไรอย่างนี้เพื่อที่ทำการป้องกันนะคะแล้วสุดท้ายค่ะเมื่อปัญหาเกิดขึ้นแล้วมีการลงไม้ลงมือกันแล้วคนไทยที่เขาเคยมีประสบการณ์เนี่ย เขาหาทางออกกันยังไงนะคะเขาติดต่อหน่วยงานไหนมีใครช่วยเขาไหมนะคะนี่คือจุดประสงค์ก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะเพื่อที่เราจะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาไปทำการป้องกันแก้ไขไปหาโอเคเราเห็นปัญหาแล้วนะว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะไปติดต่อหน่วยงานไหนอะไรยังไงแบบไหนแบบใดนะคะทีนี้รู้แล้วว่าทำทำไมนะอย่างที่แอมบอกแล้วข้อมูลที่เก็บมาได้เนี่ย เอาไปใช้ทำอะไร สมมุติว่าเราทำวิจัยเสร็จแล้วมีคนอาสาสมัครมาบอกว่ามานั่งพูดคุยว่าเกิดอะไรขึ้นมันแบบไหนยังไงนะคะมาเล่าให้เราฟังให้ข้อมูลนะคะข้อมูลที่นำมาได้ค่ะก็จะนำไปเสนอต่อหน่วยงานไทยค่ะแล้วก็สวีเดนนะคะ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยในสวีเดนในอนาคตนี่ค่ะ เช่นยังไงบางคนอาจจะบอกว่าไม่เข้าใจอ่ะก็อาจจะได้ข้อมูลมาเราทราบว่าเฮ้ยคนไทยยังขาดความรู้เรื่องเกี่ยวกับ สิทธิต่างๆเกี่ยวกับกฎหมายนะว่าคุณมีสิทธิ์อย่างนี้อย่างนี้นะผู้ชายเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยตอนรักเราก็รักกันเนาะใครๆก็รักกันแต่ตอนที่เกิดปัญหาเนี่ยบางทีเรามีลูกกับเขาเขาเอาลูกมาขู่เราไม่รู้กฎหมายอะไรประมาณนั้นน่ะทีนี้ในกรณีนั้นน่ะถ้าเราจะหลีกเลี่ยงการเป็นเหยื่อของความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกายหรือทางใจเนี่ย เราควรจะได้รับข้อมูลตรงนี้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาการที่เราจะเข้าไปหาทางหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นสวีเดนหรือไทยนะคะถ้าเข้าไปบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงไทยโดนตบตีเยอะนะอย่างเงี้ยเขาไม่มีใครเขาต้องการดูข้อมูลดูสถิติดูการวิจัยอย่างเงี้ยค่ะ นึกออกนะว่าทำไมถึงมีการวิจัยตัวนี้ขึ้นนะคะแล้วแอมเดี๋ยวตอนสุดท้ายสุดเนี่ยแอมจะไปอ่านตัวของ TOR ที่แอมบอกที่เป็นภาษาอังกฤษที่เสนอมาเป็นโครงการวิจัยจริงจังจริงจังเลยจริงจังเลยนะคะซึ่งทาง ThaiWISE เนี่ยได้ทำขึ้นเดี๋ยวแอมจะขออนุญาตเอาไว้ตอนท้ายเพราะเป็นภาษาอังกฤษค่อนข้างยาวเดี๋ยวแอมจะอ่านให้ฟังนะคะในรายละเอียดนะคะ โอเคค่ะก็นี่ก็เป็นข้อมูลว่านำไปแล้วจะเอาไปทำอะไรนะคะที่เรานั่งได้อาสาสมัครมาสอบถามกันโอเคทีนี้คำตอบคือเฮ้ยพี่แอมหนูเคยโดนสามีทำร้ายว่ะ คนสวีเดนนี่แหละนะคะหรือว่าหนูเคยโดนสามีทำร้ายหรือว่าแฟนทำร้ายตอนที่พวกเราไปเที่ยวเมืองไทยนะคะอันนั้นก็ใช้ได้นะคะเป็นอาสาสมัครได้เหมือนกันนะคะเราอยากทราบ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเกิดถี่บ่อยแค่ไหนนะคะทีนี้คุณสมบัติพี่แอมหนูได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะคุณสมบัติของอาสาสมัครนะคะที่อยากมาให้ข้อมูลตรงนี้เพื่อที่จะเป็น ข้อมูลในอนาคตที่จะไปทำการวิจัยเพื่อที่จะแอมที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็คือทุกเพศค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะสาวประเภท2เป็นอะไรก็ตาม LGBTQ นะคะได้หมดนะคะทุกช่วงอายุด้วยนะคะก็มีแฟนนะมีแฟนเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กวัยรุ่นแต่ก็คือมีแฟนเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง สามีภรรยาหรือว่าคู่ครองหรือซัมบูนะคะแล้วก็อาศัยอยู่ในสวีเดนนะคะในกรณีที่คุณไม่ได้อาศัยอยู่ในสวีเดนคุณอาจจะอาศัยอยู่ในประเทศไทยแต่กับผู้ชายสวีเดนอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เคยโดนทำร้ายนะคะเคยผ่านประสบการณ์การโดนทำร้ายร่างกายหรือว่าจิตใจนะคะจากแฟนของเราหรือว่าสามีภรรยานะคะ หรือจะเป็นคู่ที่อยู่ที่สวีเดนก็ได้เป็นทั้งผู้ชายไทยผู้หญิงไทยก็ได้นะคะก็คือมีการลงไม้ลงมือกันเพราะเราอยากทราบว่าตอนที่มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยคุณไปติดต่อหน่วยงานไหนไหมแล้วคุณได้รับความช่วยเหลือไหมอะไรประมาณนั้นนะคะก็ เรียกว่าอันนี้เป็นคุณสมบัติละกันของคนที่อยากจะเป็นอาสาสมัครที่จะมาให้ข้อมูลเก็บข้อมูลการทำวิจัยตรงนี้นะคะต่อมาค่ะคำถามก็คือพี่แอมแล้วจะสัมภาษณ์ยังไงถ้าบอกว่าหนูว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งนี้ค่ะสัมภาษณ์ค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะหนึ่งในนั้นก็จะเป็นแอมด้วยนะคะที่จะสอบถามพูดคุยนะคะกับเกี่ยวกับเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมนะคะสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอลนะคะเพราะเราทราบว่าตอนนี้ก็คือโควิดเนาะก็จะค่อนข้างยากหน่อยที่จะเจอกันตัวต่อตัวนี่ค่ะเวลาค่ะประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วแต่ว่าเคสนั้นอ่ะมันหนักมันเบาขนาดไหนแล้วก็บางเคสอาจจะหนักจริงๆจนต้องบอกว่ามีการตำรวจเข้ามาช่วยแล้วเรื่องมันยืดยาวอันนั้นก็อาจจะต้องคุยนานหน่อยนะคะแต่ว่าคร่าวๆก็คือ60ถึง90นาทีนะคะที่เราจะสอบถามข้อมูลส่วนตัวแบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงแบบไหนนะคะ แล้วการสอบถามการพูดคุยทุกอย่างเป็นนิรนามนะคะไม่มีการออกชื่อหรือว่าบอกว่าคุณชื่อนี้นามสกุลนี้หรืออะไรยังไงแบบไหนทุกอย่างข้อมูลเป็น confidential แล้วก็เป็น anonym นี่ค่ะก็คือว่าไม่เราเก็บข้อมูลวิจัยเอาเราไม่เอาข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ทีนี้คำถามว่าเอาแล้วถ้าเป็นอาสาสมัครเสร็จเนี่ยสมัครสัมภาษณ์แล้วว่าจะได้อะไร ที่หนูต้องมานั่งเสียเวลาบอกเล่าให้พี่ฟังเนี่ย60-90 นาทีเนี่ยหนูจะได้อะไรนี่ค่ะ สิ่งที่หนูจะได้หนึ่งอย่างหนึ่งเลยนะคะหนูจะได้บุญ <laughs> อย่างสูง <laughs> คนอาจจะบอกว่าเอ๊ะบุญบาปไม่รู้มองไม่เห็นนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย การสละเวลาแค่1ชั่วโมงของคุณเพื่อมาบอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นว่าตอนที่คุณเจอปัญหาคุณทำอย่างไรหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเป็นผลที่จะ เป็นมันจุดเล็กๆที่จะทำให้การพัฒนาหรือว่าการได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนการทำให้คนไทยอีกหลายๆคนที่อาจจะกำลัง มาอยู่ที่นี่หรือว่าตอนนี้กำลังเผชิญอยู่เนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะทำให้เราเห็นปัญหาได้ชัดเจนขึ้นนะคะก็อย่างที่บอกว่าคือได้บุญนั่นแหละได้ประโยชน์กับคนอื่นและอย่างที่สองนะคะก็คือทาง ThaiWISE จะทำการมอบของขวัญนะคะเป็นการขอบคุณที่สละเวลาก็คือจะเป็นตัวของทริสลอตโต้นะคะถ้าใครทราบก็จะเป็นเหมือนว่าลอตเตอรี่สวีเดนไปขูดๆนะคะถ้าใครได้หลายล้านก็เอาเงินไปเลยนะคะก็คือเป็นต้องเรียกว่าเป็นจิตอาสาแล้วกันนะคะที่อยากให้ข้อมูลหรือว่าประสบการณ์มาแชร์ให้กับคนอื่นๆที่เขาอาจจะ ที่จะเป็นไปได้เขาเรียกอะไรนะเพื่อเอาไปเก็บข้อมูลในอนาคตน่ะเนาะอย่างที่แอมเล่าให้ฟังนะคะก็เรียกว่านี่ก็คือได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟน Swedish for Thai นะคะนอกจากจะได้ลอตโต้แล้วนะคะแอมก็ยังมีคอร์สนะคะที่เป็นคอร์สสำเร็จนะคะที่แอมเป็นคุณครูเองนะคะจะเป็น SFI Intro แล้วก็ SFI B กับ SFI C นะคะซึ่งตอนนี้สำหรับใครที่เป็นอาสาสมัครเข้ามาแล้วรู้สึกว่าหนูเพิ่งเริ่มเรียนอ่ะพี่แอมหรือว่าหนูอยากเรียนเพิ่มเติมก็สามารถเลือกคอร์สได้นะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่อยู่มานานแล้วแล้วเคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการถูกตบตีหรือว่าทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายแล้วบอกว่า น้องแอมพี่ไม่เอาอะไรเลยพี่อยากแค่จะบอกก็ได้นะคะก็เรียกว่าเป็นการขอบคุณแล้วกันนะคะสำหรับอาสาสมัครใครที่อยากส่งเสียงเข้ามาว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ข้อมูลตรงนี้นะคะก็จะเป็นของขวัญตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการสละเวลานะคะโอเคค่ะแล้วทีนี้คำถามก็ถามว่าแล้วจะถามอะไรบ้างอ่ะก็จะถามอะค่ะว่าเหมือนนั่งพูดคุยอะนั่งสัมภาษณ์อะว่าอ๋อยังไงแบบไหนมาอยู่สวีเดนกี่ปีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันสอบถามพูดคุยค่ะเก็บข้อมูลนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เตรียมคำถามแล้วก็จะสอบถามเหมือนพูดคุยกันนะคะจะเป็นประมาณนั้นนะว่าโอเคเมื่อเกิดขึ้นแล้วคุณติดต่ออันนี้สมมุตินะติดต่อหน่วยงานไหนบ้างแล้วคุณได้รับ ความช่วยเหลือไหมหรือว่าถ้าคุณไม่ติดต่อปัญหาคืออะไรทำไมคุณไม่ติดต่อภาษาไม่ได้หรอหรือว่าล่ามไม่มีหรือว่าเราโดนขู่อะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นการพูดคุยกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่จะเก็บข้อมูลมาทำงานวิจัยนะคะ นี้เสร็จแล้วก็บอกว่าอาสาสมัครที่ทุกคนนะคะที่ให้ข้อมูลอย่างที่บอกค่ะจะเป็นนิรนามนะคะก็คือไม่เปิดเผยชื่อไม่เปิดเผยนามสกุลนะคะก็แค่จะบอกว่าผู้หญิงช่วงอายุเท่านี้เท่านี้นะคะเกิดเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ก็เป็นการ เก็บข้อมูลตามปกตินะคะแล้วก็ทาง ThaiWISE ก็มี Tystnadsplikt นะคะก็คือว่า ต้องเงียบนะคะแล้วก็ไม่มีการอะไรแบบนั้นคือเป็นองค์กรจริงจังนะคะอย่างที่แอมบอกว่าเป็นการวิจัยจริงจังนะโอเคค่ะทีนี้อย่างที่บอกว่า ถ้าสนใจอยากร่วมเป็นอาสาสมัครที่จะมาให้ข้อมูลนะคะก็ให้ติดต่อผ่านเพจ Swedish for Thai ได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปใน ThaiWISE ได้โดยตรงนะคะก็จะเป็น ThaiWISE เข้าเขียนเข้าไปใน Facebook ก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพอแอมไลฟ์เสร็จเนี่ยแอมจะแปะลิงก์ไว้นะคะว่าถ้าอยากจะบอกว่าหนูผมพี่แอมพี่ป้าอยากจะให้ข้อมูลจ้ะ ก็ติดต่อผ่านในเพจมาได้เลยนะคะหรือว่าทาง ThaiWISE ได้โดยตรงนะคะ โอเคค่ะทีนี้อย่างที่แอมบอกว่างานวิจัยครั้งนี้เป็นงานวิจัยจริงจังนะหลังจากที่เขาทำเก็บวิจัยอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะสรุปออกมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาไทยสั้นๆนะคะเพื่อที่ข้อมูลภาษาอังกฤษตรงนี้ จะเอาไปให้กับทางการก็คือเอาไปเสนอเขาว่ายูเห็นนะสวีเดน ว่าตอนนี้คนไทยอ่ะอาจจะเขาเรียกนะมีเหตุอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วก็มีหลายๆเคสเกิดขึ้น คุณที่เป็นรัฐเนี่ยสามารถช่วยอะไรตรงไหน ผู้หญิงไทยได้บ้างนะคะอาจจะเป็นการเข้าถึงสื่อการเข้าถึงกฎหมายในภาษาไทยหรืออะไรก็ตามมันซึ่งมันเป็นเรื่องอนาคตนะแต่อย่างที่บอกอะว่าการที่จะเดินเข้าไปเปิดประตูแล้วบอกเขาว่าช่วยพวกเราหน่อยเขาก็ต้องถามว่าปัญหามันคืออะไร การที่จะเอาปัญหาไปวางให้เขาเห็นเนี่ยเราต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อที่จะใช้ ในการที่จะไป present เขาว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะนะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ รู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งฉันเคยผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ หรือว่าตอนนี้ฉันกำลังเผชิญอยู่ นะคะไม่ว่าจะเป็น จิตใจร่างกายนะ อยากเป็นอาสาสมัครอยากเล่าให้ฟังนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ตอนนี้รับก็คือไม่จำกัดจำนวนนะคะ เพื่อเราอยากจะทราบว่า มันมีเยอะไหมมันมีเยอะขนาดไหนนะคะโอเคค่ะ ท้ายสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แอมจะอ่านตัวของ TOR ที่แอมบอกมันเป็น Term of References นะคะ แอมจะก็คือเป็น scope หรือว่าขอบข่ายในการทำงานวิจัยนะ เพราะแอมบอกแล้วว่าอันนี้คือวิจัยจริงจังจริงจังจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวของ TOR เนี่ยจะเป็นมันจะบอกว่า background คืออะไรทำไมฉันถึงจะทำวิจัยตัวนี้ เราถึงจะทำวิจัยตัวนี้ แล้ววิธีการทำทำแบบไหนนะคะ ต่อไปนี้นะอีก <laughs> ช่วงต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวแอมจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ไม่อยากนั่งฟังแอมอ่านภาษาอังกฤษอะไรงงๆนะคะบางคนก็อาจจะอ่อนภาษา ก็สามารถปิดไลฟ์จบได้เลยนะ อันนี้จะเป็นท้ายสุดนะคะเพื่อที่จะบอกว่างานวิจัยมีที่มามีที่ไปมี reference นะคะมีการเขาเรียกแล้วมีการอ้างอิงจากงานวิจัยชิ้นอื่นๆนะคะเกี่ยวกับผู้หญิงไทยที่มาใช้ชีวิตอยู่ทางฝั่งยุโรปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษเล็กน้อยนะคะค่อนข้างยาวหน่อยแต่ว่าอยากให้คนที่อาจจะมีหลาย ๆ คนที่เป็นนักศึกษาหรือน้องๆ หนู ๆ หรือว่าอาจจะเป็นองค์กรก็ได้ที่กำลังนั่งดูแอมอยู่ แล้วสนใจอยาก ให้ข้อมูลหรืออยากเข้ามาร่วมช่วยทำตรงนี้นะคะแอมจะขออนุญาตแล้วนะคะ อ่านเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดค่อนข้างจะยาวหน่อยนะคะแล้วก็จะบอกถึง background บอกถึงวิธีการทำแล้วก็บอกว่าทำทำไมอะไรยังไงแบบไหนนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ฟังภาษาไทยจบแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปนี้แอมก็ขออนุญาต ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ โอเคค่ะ มาดูกัน โอเคค่ะ Terms of reference: domestic violence against Thai women in Sweden. Background. For the last 10 years, migration from Thailand to Sweden is rapidly growing phenomenon, with the majority of migrants being female coming to Sweden through spouse's visa.
Previous study on Thai immigration to the Western country concentrated on political economy, discussion that emphasized labor and romantic relationship, migration, and suggested that cross-cultural relationship, economic deprivation, economic disparity, hypergamy, and opportunity of migration between two countries to work, involving in sex work, to marry and settle in Europe in search for a better life. Many of them romanticized Western society before their migration, but ended up being victims of intimate partner violence by Western male partners. After they have moved to Europe, and this one is referred from Furness Float and Murray, 2018, Suk Somboon 2011, and Palm Bench 2010, Ruen Kwan 2003. Numbers of migrated Thai wives or sambus experience an increased risk of intimate partner violence in Sweden. And domestic violence towards Thai women living in Sweden is gradually becoming a worrisome issue because it has detrimental effect on equality, health, integration, and for many cases, security of the UT visa status in Sweden. This action-oriented study of domestic violence against Thai women in Sweden by ThaiWISE will be conducted in 2020 with the goal to contribute updated situation analysis to stakeholders, construct awareness in addition to provide practical strategies to fight domestic violence issue that many Thai migrant women are experiencing in Sweden. So this is the background one. Why we are doing this? Objectives. This study aims to in-depth scrutinize Thai migrant women's nuances experience of domestic violence, survival strategies, and support channel in Sweden. The research findings will be published and shared with relevant government and non-governmental agencies, as well as to bring awareness and organize knowledge workshop for the Thai community in Sweden. Suggestion and recommendation on dealing with intimate partner violence will also be presented to stakeholders. Our project will as well build instructional media and create online information contents on domestic violence, victim support, and empowerment method within Thai community in Sweden. So we are looking now for the research methods, how we're going to do this.
Qualitative research methodologies and content analysis will be systematically used in combination with secondary data, which is desk research, and data triangulation. Our researcher will conduct phone or video in-depth and semi-structured interviews based on the critical incident techniques with specific questions about experiences of domestic violence in Sweden. Participants will include Thai Women Network, Association, and individual who has been supporting other Thai women in Sweden. ThaiWISE or Sambu will also be included in these case studies. We aim to gain inclusive data from the diverse Thai women's social groups, classes, educational level, economic status and setting, occupations, and intersectional identities. Furthermore, in partnership with the Royal Thai Embassy in Sweden, we will also interview Swedish agency, Swedish NGOs, and Thai governmental officers who work with Thai citizens and domestic violence cases in Sweden. For codes of conduct, we will keep participant privacy by informing them before the interviews that all of their given information and identity will be anonymous in this study. That's it. And now we have the reference นะคะ อันนี้ก็เป็น reference จากการทำ research ครั้งนี้นะคะ ก็มีที่มาที่ไปอย่างที่บอกนะคะว่า research ตัวนี้จริงจังนะจ๊ะ โอเคค่ะ ประมาณนั้น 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 <laughs> หมดแล้วจบแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ ก็อย่างที่แอมบอกค่ะว่า ขออาสาสมัครนะคะ อันนี้แอมบอกได้เลยว่าแอมเนี่ย อันนี้จบแล้วนะ แอมเคยเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่แอมจะเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครครั้งนี้ด้วย อันนี้แบบเปิดเผยเลย ว่าในชีวิตแอมที่มาอยู่สวีเดนเนี่ย มีเหตุการณ์แย่ๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับแอมเองตัวแอมเองนะคะ กับเรื่องของความรุนแรงจากสามีหรือว่าคนที่เราเรียกว่าแฟนหรือสามีหรืออะไรก็ตามนะคะ แอมบอกเลยว่าแอมจะมาเป็นส่วนหนึ่งตรงนี้ด้วยนะ ก็เรียกว่าแอมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราสละเวลานะคะ แล้วก็มันจะช่วยให้คนไทยอีกมากมาย อันนี้คือจริงจัง มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง แอมคิดว่ายังน่าจะไม่มีคนทำหรอกเพราะว่า เราอาจจะไม่มีทรัพยากรพอก็คือทั้งเรื่องภาษาทั้งคนทำงานนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ThaiWISE เข้ามาทำแล้วค่ะ ก็เรียกว่า อย่างที่บอกขอความช่วยเหลือนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็อย่าลืมค่ะว่าถ้าสนใจนะคะหมดเขตรับสมัครนะคะอาสาสมัครนะคะก็สิ้นเดือนนี้นะคะ31 สิงหาคมนะคะเพราะว่าโปรเจกต์ต้องเริ่มที่จะทำการสัมภาษณ์แล้วอะไรแล้วนะคะสำหรับใครที่ฟังแล้วไม่เคลียร์หรือว่าฟังแล้วอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามผ่านแอมมาได้เลยใน Swedish Thai นะคะหรือว่าเข้าไปใน ThaiWISE ได้ด้วยนะคะเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามค่ะ วันนี้แอมปาริชาติโอทกานนท์แอม Swedish Thai นะคะไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพค่ะแล้วก็ ดูแลตัวเองและคนรอบข้างนะคะวันนี้แอมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ